มาพบกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ ไททันเครื่อง 2.5 ปี 2012 ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา จะสวยและน่าใช้แค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเซลเอิญในช่องชาวเปรูพาดูรถ Channel นะคะ วันนี้นะคะเอิญก็จะพามาดูรถกระบะเข้าใหม่ผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญากับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Triton คันนี้เลยนะคะ บอกเลยทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ นี่เลยโอ้โห กระจังหน้าสวยๆติดแบรนด์มิตซูบิชิสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห จัดทรงโหลดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สวยมากๆนะทุกคนมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มาดูค่ะ จัดทรงลงล้อให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นี่เลย ล้อแม็กสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะมาดูกันค่ะ ไฟเลี้ยวเขาก็ให้มาแบบไฟเลี้ยวโครเมียมที่ปลายกระจกแบบนี้เลยนะคะ โอ้โห สวยสุดๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันต่อไปเลยไป นี่เลยนะคะ คันนี้ก็บอกเลยว่าโอเคเลยนะทุกคน 4 ประตูผ่อนเพียง 5,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะ นี่เลยค่ะ สวยๆคมๆไม่มีตำหนิใด ๆ เลยนะคะ ทุกคนเข้าใหม่สวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวมาเปิดดูกัน โอ้โห ทุกคน สีสวยมากจัดทรงมาให้หล่อจริงๆคันนี้ อันนี้ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกนะคะ จากเจ้าของเดิมนะไม่เป็นไร เดี๋ยวเอิญจะไปทำการแกะให้แล้วก็ให้สวยๆกริบๆเหมือนป้ายแดงเลยทุกคนไม่ต้องห่วง อันนี้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ได้ทำสีใด ๆ เลยนะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะว่าจะสวยและน่าใช้แค่ไหนไปกันค่ะ โอ้โห พอได้เข้ามาภายในห้องโดยสารแล้วบอกเลยนะคะ ทุกคนกว้างขวางแบบดีมากอะทุกคนเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ จับถนัดมือมากๆเลยนะคะ เกียร์ manual นะคะ ทุกคนโอ้โห ภายในก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ในราคา 299,000 บาทผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันเลยว่าเสียงท่อจะแซดแค่ไหนไปค่ะ โอ้โห ทุกคนได้ยินเสียงท่อไหมเอ่ย เป็นไงบ้างคะทุกคนฟังเสียงท่อแล้วแซดถูกใจไหมล่ะถ้าใครสนใจรถคันนี้นะคะผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะคะ สามารถติดต่อกับเอิญได้ที่เบอร์ 0957081930 นะคะ และถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลเอิญขอตัวลาละ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ LINE แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ